สาม สี่กางเต็นท์อะไรจองได้ ห้ามันก็กางเต็นท์ได้ข้างบน
สวัสดีครับ วันนี้ลุงฉุยพาทัวร์จะพาทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี
นี่กำลังสวยเลย เห็นเมฆเลยเห็นปะ
อืม
นี่นี่สวยมาก
วิวสวยเลย
กำลังลงแล้ว
น่าจะสร้างรีสอร์ทนะบริเวณนี้
สวยมาก
เส้นทาง ระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรีกับจังหวัดอุทัยธานีเชื่อมต่ออยู่ กันที่อำเภอบ้านไร่นะครับ ระหว่างทางนี้ก็ฝนกำลังโปรยปลายลงเม็ดมาเลยทีเดียวนะครับ
นี่ไงวัดหลวงปู่สังวานนะ
อืม ไม่เข้าสักที
วันนี้นะครับตลอดเส้นทางที่เรา เดินทางมาจาก กรุงเทพมหานครมายังสุพรรณบุรีนะครับ ก่อนจะเข้าจังหวัดอุทัยธานีนี้ฝนก็ตกมาตลอดทางเลยครับลงเม็ดมาตลอด
อย่างกับประเทศอินโดนีเซียเลยนะ นะภูเขามันโผล่แบบเนี้ย เหมือนอินโดนีเซียเลย ลานกว้าง
ประเทศไทยนะมันติดตรงสายไฟเนี่ย มันก็เลยดูไม่สวยงาม ต่างประเทศเขาไม่มีสายไฟไงมันก็เลยดูดีไปหมดอ่ะ โอ้นี่สวยมากอะ
ตอนนี้เราก็เข้าเขตอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ โดยเส้นทางนี้ ได้สอบถามทางชาวบ้านว่า สามารถไป แก่นมะกรูดได้นะครับ แต่ทางผมก็ไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเดินทางผ่านเส้นทางตรงนี้นะครับ
วันนี้มาเราก็มาเสาะหาเส้นทาง ท่องเที่ยวใหม่นะครับ ในจังหวัดอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่นะครับ ก็ก็ไม่รู้ว่าแถวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่วันนี้ เมฆเต็มเลยนะครับขณะที่ผมอยู่นี้ก็ เมฆลอยผ่านตัวเลยครับ ถ้าใครรู้ก็โปรดบอกหน่อยนะครับ ว่าจุดจุดนี้จุดเรียกจุดอะไร แต่เห็นเขียนไว้ตรงรถผมนะครับ เห็นไหมครับ จุดทิ้งขยะ <laughs> อ่าตอนนี้เรามาก็ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันครับ ขึ้นเขามาจังหวัดอุทัยธานี นะครับ มาทางอำเภอบ้านไร่อันนี้ สถานที่พักนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนั่นเลยครับก้อนเมฆทั้งนั้นเลยครับ มองไม่เห็นข้างล่างเลย ภูเขา สวยงามจริงๆ มาในทางของน้ำตกผาร่มเย็นนะครับ ครับอันนี้ก็ ดูแล้วเปรียบเสมือนอยู่บน สวรรค์นะครับ อยู่บนก้อนเมฆ เราจะมาดูนางฟ้ากันนะครับ นางฟ้า อ่านางฟ้าครับนางฟ้า
มันอยู่สูงใช่ไหมก็เลย
ที่ไหนเนี่ยเขาเรียกที่ไหนเนี่ย
มันมีป้ายบอก
ดูครับทางโค้ง ต้องใช้เกียร์ต่ำมาขึ้นมา ด้านล่างที่ผมถ่ายทำเนี่ยครับจะเป็นหมู่บ้านของ คนนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ตอนนี้อยู่อยู่บนยอดเขาอยู่ครับ ตอนนี้ ท้องฟ้าปิดนะครับ ฟังเสียงมันเหมือนว่ามีน้ำตกอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นั่นน่ะใช่ใช่น้ำตก คนละลูกเขาอีกลูกหนึ่ง
น่าจะเป็นน้ำตกใช่ครับ
เขาลูกนู้น
นี้ฝนตกก็น่าจะ น้ำอุดมสมบูรณ์ มาเมื่อกี้นี้มืดไปหมดเลยครับ ครับสถานที่นี้คืออำเภอบ้านไร่นะครับจังหวัดอุทัยธานี
ขาวน่าจะเป็นน้ำตกนะ
กำลังมองอยู่ว่าด้านล่างมัน
เป็นสายเลยนะ
เห็นสายๆอยู่ไม่แน่ใจว่าเป็นคือน้ำตกหรือเปล่า
ก็มีเสียง
เพราะว่าเสียงดังมากครับ ด้านล่างที่เห็นหมอกคลุมอยู่ครับจะเป็นหมู่บ้านนะครับ
น่าจะ นั่นน่ะเห็นสายขาวๆนั่นน่ะ
ใช่ ตอนนี้ฝนกำลัง ครึ้มครับ นี่ถ้าหมอก เมฆหมอกหายไปนี่สงสัยจะสวยน่าดูเลยดูทิวทัศน์ เป็นภูเขาล้อมรอบ อันนี้ก็จะมาดูเส้นทางท่องเที่ยว
แล้วเขามันก็หน้าแตกเหมือนกันนะหน้าจมูกก็เหมือนก็แตกหนาวอ่ะเนอะ
หนึ่งสองสาม สี่กางเต็นท์อะไรจองได้ ห้ามันก็กางเต็นท์ได้คนเดียว
เราก็ไปทำท้ายนาแล้วมั้ง ที่กลางเต็นท์ ไม่ต้องไปสร้างบ้านสร้างห้างหรอกเลย
ดินเต็มเท้าเลยตอนนี้ฝนตก
เขินหมดแล้ว
หนักมากเลยระวังลื่นนะตรงเนี้ย
นี่แหละครับจุดชมวิวของ บ้าน อีมาดนะครับตอนนี้ก็มีจุดกางเต็นท์ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่สาย ชอบแคมปิ้งนะครับตอนนี้ก็มีให้ท่าน อยู่ณจุดนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราเดินลงมาจากจุดชมวิวนะครับลงมายังพื้นด้านล่างนะครับตอนนี้ก็มี ร้าน ขายของของชาวเขานะครับ ผลผลิตจาก การเกษตรของทางที่นี่ครับมีหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
กะหล่ำปีหมดขายที่ขาย
ทางชาวบ้านเนี่ยเขาเอาอะไรมาขายกันนะครับ
พื้นที่แค่นี้เขาเก็บไปขายได้ ทำแค่นี้เอง
ขณะนี้ก็ฝน
ทำเยอะแยะเอง
ตกมาตลอดทางเลยนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับถนนอาจจะลื่นได้นะครับเพราะว่ามันมีทั้ง ดินโคลนแล้วก็เป็นปูนนะครับ เราก็เดินกันด้วยความระมัดระวังนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับชมสถานที่ของทางชาว หมู่บ้านชาวเขานะครับเขาจัดไว้
ไปห้องพัก
สำหรับเตรียมรับ
เราไปทางไหน
นักท่องเที่ยวนะครับ
ไปทางนี้ใช่ไหม เดินลงทางแล้ว เขาปลูกทุเรียนไว้ด้วยเนี่ย
อืม ขึ้นนะ
อืมนี่ไง บ้าน ติดดอย มีจุดพักของรถ ฝนตกครับฝนตก นี่ฝนตกครับร้านค้าเลย เก็บปิดก่อนไม่มีคนแม่ค้ามาขาย อ้าวเธอเขาทำกรงเหรอ
เราเดินลงมาปรากฏว่าร้านค้าเนี่ยครับเขาปิดไปหลายร้านนะครับเนื่องจากว่า
อืม
เด็กลงมา
ฝนตกนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ขึ้นมา ซื้อของเท่าไหร่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือยังไม่ใช่ช่วงที่ท่องเที่ยวกันจริงๆนะครับแต่สังเกตดูว่า ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยครับ ยังไม่โตเต็มที่นะครับ เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะครับดอกลิลลี่ดอก
ยังสบายเลย
ทิวลิปอย่างนี้ก็
ใหญ่มาก
พอมีอยู่ครับแต่ว่ายังไม่
อาซื้อ กะหล่ำปีรูปหัวใจด้วย
กะหล่ำปี
ออกดอกโตเต็มที่นะครับ
อืม กาแฟกาแฟนะซื้อให้เจ้าหน้าที่นะ
อืม เออ
หนูซื้ออันนี้หน่อยค่ะ
จ้า
ถ่ายรูปแล้วนะเห็นไหมนะ
ผิงไฟหนาว
แคะเลี้ยงน้อย
อืม
แคะเลี้ยงน้อย
อืม
ออกช่องอะไรวะลูกกูวันเนี้ยข่าวถ่ายรูปไปจะออกช่องอะไรวะ
โลละ กะหล่ำโลละสี่สิบค่ะ
ออกช่องอะไรเนี่ย
อย่างไหนอร่อยเล็กใหญ่
อืมเหมือนกันทุกหัวค่ะ
ใครถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายรูปแคะกับแคะแคะกับแม่แคะกับแม่
บ๊ายบาย
มันจะ
มันมันแตกเพราะว่ามัน
สูง
บา
มันเปราะ
ย
ถ้าจะแตก
สวยงาม
เขาทำปลูก
เขาก็มาปลูกอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เขาไม่ปลูกแล้วตรงนั้นก็คงที่เขาเอาคืนแล้ว อันนี้ไปปลูกที่ไร่อีก
อันนี้ด้วยเนาะ
โอ้เกือบสามโล จึ๊บ
วันนี้เราก็มาอุดหนุน
อันนี้เอาร้อยหนึ่งค่ะ
สินค้าเกษตรของชาว เขานะครับชาวกะเหรี่ยงนะครับ
อันนี้
มีทั้ง
อันนี้ตัดได้ไหม
กะหล่ำปีรูปหัวใจแล้วก็บรอกโคลีนะครับ
ตัดได้ค่ะ
อ่ะ อันนี้โลละห้าสิบหรอ
ห้าสิบค่ะ
ไม่แก่ใช่ไหม
ไม่แก่ค่ะเพิ่งตัดมาใหม่ๆอันนี้ก็มันจะแก่หน่อยนึงนะ
กำลังกินแล้วอย่างนี้ล่ะคะ เราก็เลือกอ่อนๆใช่ไหม ไหนขอที่ตัดที่ตัดนะขอที่ตัด ที่ตัดแล้วอะ อะไร อันนี้ค่ะบรอกโคลี่ค่ะ อันนี้บรอกโคลี่นะคะของชาวดอยค่ะ
ดอยไหน
ดอยไหน
อีมาดค่ะ
ดอยอีมาดค่ะ
อ๋อดอยมาก
อันนี้ อันนี้ฟักทองดีกว่า แล้วก้านมันกินได้ไหม
การกินได้มันมันอ่อนข้างในเนี่ย
อืม ที่เหลืองนี่คือกินได้หมดเลย
ค่ะ ก็ปอกออกปอกเปลือกออก
ไอ้ที่ที่ดอกเหลืองๆนี่คือเริ่มแก่ใช่ไหมคะ
เริ่มกิน
อ๋อเราไม่เอา
บ้านที่นี่นะครับ หมู่บ้านอีไซอีมาดนะครับ เป็น บ้านที่มีอากาศหนาวเย็นครับที่สุดในภาคกลางนะครับของประเทศไทยของเรานะครับ อันนี้ก็สถานที่ก็สวยงามนะครับ ปรับปรุงเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมากันในช่วง ปลายฝนต้นหนาวนี่นะครับ คือช่วงเดือนธันวามกรากุมภานี่นะครับ
อืม ได้มาแล้วครับกะหล่ำปี อะไร
ลำปีรูปหัวใจค่ะ
อันนั้นอะไรเออ
เนี่ยหนึ่งร้อยบาท
ห้าบาทอืม
หนึ่งร้อยบาทเกือบสามโล
อืม อันนั้นอะไร
อันนี้บรอกโคลี่
คอรี่ อืม
อันนี้บรอกโคลี่ บรอกโคลี่นี่ห้าสิบบาท
เออ ได้เยอะเลยครับ
ดอยดอยอีมา ขายอันไหนนะอ๋อสวยมาก
มาข้างล่าง
ตอนนี้เราก็อุดหนุนสินค้าเกษตรของชาวเขานะครับ แล้วก็ เตรียมตัว ขึ้นรถ กลับบ้านนะครับ เราคงไม่ไปที่แก่นมะกรูดนะครับ ถ้าจะไปแก่นมะกรูดก็ ต้องขับรถต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ กลับบ้านแล้วครับ
เมฆ
โอ้โห
เมฆบัง
ตอนนี้นะครับขึ้นภูเขาอีกแล้ว
มืด
อ่าเจอหมอกเมฆอีกแล้ว ทางโค้ง อืมก้อนเมฆครับก้อนเมฆ โอ้โหดู อะไร อืม หมอกก้อนเมฆ ทางลงเขา เกียร์ก่อน
เออ ภูเขานี่สวย มากเออพอเออว่ะ
แป๊บเดียวถึงแล้วเหรอเนี่ย ขึ้นไหมไทยไหม
ไม่แล้วกลับเลย ลง นี่จะถ่ายตรงนี้ทางเลี้ยวนี่ตะบืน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  บืนโอ้โห
โอ้ย หูอื้อเลยภูเขา ป่าดงดิบ
เลี้ยวเลี้ยวซื้อ โอ้
แซงหน่อยอย่าแซงหน่อยอย่าแซง้หน่อย
โอ มา นั่นจังเลย เขาเลี้ยวกว้างไปหน่อย
เราไม่ชินทางบางทีก็ไม่รู้ว่าโค้งขนาดนี้เนี่ย เราแรกมาใหม่ๆเราก็ไม่รู้โค้งขนาดนี้
เอ๊ะ
กิ่งไม้ อ๋อนี่คือการมาหาเส้นทางท่องเที่ยว
สะเทือนน้ำสะเทือนบก ผจญภัยกับการท่องเที่ยว
มากันได้ไงเนี่ย สองกิโลเมตรเบาหน่อยเบาหน่อย อ๋อต้นไผ่ต้นไผ่โอ้ยเต็มเต็มเลยต้นไผ่
หลับตา หลับตาด้วยนะ
นี่ทางไปน้ำตกที่ไหน
ใช่ใช่นี่ทางเข้าน้ำตกหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
หรือทิ้งขยะ ใช่ใช่ใช่ทางเข้าน้ำตก
ไม่เปลี่ยนด้วย
ไม่เห็นว่าทางเข้าน้ำตก
ไม่เปลี่ยนป่ะ
เห็นไว้ที่ป้ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
น้ำตกผาร่มเย็น
น่าจะ
อืมถ้าจะทำพื้นที่จอดรถเยอะหน่อยเนาะ หรือหรือมันไม่ค่อยมีน้ำตกหน้าแล้ง
มีสิเมื่อกี้ยังเห็นเป็นสาย
นี่ฝนมันตกไงก็เลยมีเยอะ ปีนี้มันแรงพิเศษแรงจนมีฝน หูอื้อเลยครับ
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาลสินธุ์ เมืองเลยน้องเอิญ อำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ